สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมจากแบรนด์ Lancôme นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Lancôme La Nuit Trésor Nude นะครับ ก็ในคอลเลกชันนี้นะครับ คอลเลกชันของ La Nuit Trésor เนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในบ้านเราเนาะในเมืองไทยเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไปเดินตามเคาน์เตอร์เนี่ย ในไลน์เนี้ย มักจะไม่มีแล้วนะครับ คือ ผมรู้สึกว่า เขาจะ discontinue หรือว่าจะไม่เอาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือ ไม่มีวางอยู่บนแบบเคาน์เตอร์แล้วอะแม้กระทั่งตัว tester น้ำหอมนะครับ แต่คือถ้าเป็นห้างใหญ่ๆใจกลางเมืองเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบสินค้าที่มันยังคงสต็อกอยู่นะครับ แต่ก็น่าจะเหลืออยู่น้อยแล้วนะครับสำหรับในคอลเลกชันนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยผมได้มาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วล่ะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมอยากได้มานานแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากที่สุดในคอลเลกชันของ La Nuit Trésor ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นน้ำหอมที่อยู่ในระดับ Eau de Parfum นะครับ ก็กลิ่นก็กลิ่นเข้มติดทนดีนะครับ แล้วก็ตัวขวดน้ำหอมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูจากในรูปนะครับที่ผม insert มาเนี่ย ขวดเขาจะออกดูเป็นสี old rose เนาะเป็นออกชมพูอ่อนๆ อมส้มอ่อนๆพาสเทลใช่ไหม แต่คือของจริงเนี่ยครับขวดเขาจะเป็นสีแบบสีน้ำหอมเลยอ่ะเป็นสีแบบสีอัมพันธ์เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ คือจะเป็นสีพาสเทลแค่ตรงแบบ เหมือนตัวก้นเพชรเนี่ยตัวก้นขวดแค่นี้เองนะครับ คือตัวนี้เนี่ยถ้าฉีดแบบ เอาเอาเอาหัวสเปรย์ไปจ่อที่เสื้อแบบเสื้อขาวๆเนี่ยบางทีก็เป็นดวงเหมือนกันนะ ก็คือแนะนำให้ฉีดแบบ ห่างๆจากเสื้อหน่อยนะครับ ฉีดเป็นสเปรย์เนี่ยก็จะไม่เป็นดวงนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับในข้อมูลเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนี่เองนะ ส่วน Perfumer เนี่ยในนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับว่าใครเป็นผู้คิดค้นนะครับ ส่วนในโน้ตนะครับ ตัวโน้ตเนี่ยของกลิ่นนี้เนี่ยคือมีอยู่น้อยนะครับ ไม่เยอะเลยนะ top note มีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือกลิ่นของเบอร์กามอตนะครับ middle note เนี่ยมี rose ก็คือดอกกุหลาบ โน้ตตัวเดียวเหมือนกัน ส่วน base note เนี่ยมี สองตัวก็คือวานิลากับ coconut หรือว่ามะพร้าวแค่นี้เองนะครับ คือตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความคล้ายกับ น้ำหอมของ Lancôme อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มันออกมาใหม่อะแต่ว่ากลิ่นมันจะมีความ แตกต่างกันด้วยเนื้อกลิ่นที่มัน die down ลงไปแล้วประมาณนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดาคอลเลกชันของ La Nuit Trésor เลยอะ อืมกลิ่นที่มันฟุ้งออกมานะครับ เป็นกลิ่นของความเป็นกุหลาบนะครับ อืมได้กลิ่นกุหลาบมาก่อนนะครับ แซงขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นของเบอร์กามอตนะครับ แต่เบอร์กามอตในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่เบอร์กามอตที่แบบ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรขนาดนั้นนะ เป็นเบอร์กามอตที่มาค่อนข้างอ่อนๆนะครับ คือจะได้กลิ่นของความเป็นกุหลาบที่อยู่ใน middle note อะแซงขึ้นมาซะมากกว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ มันเหมือนน้ำหอมของ Lancôme ที่ออกมาใหม่นะครับ ตัวนั้นก็คือ Lancôme Idôle ที่มันเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองอะนะ แต่ว่าตัว Idôle เนี่ยมันเป็นกุหลาบที่เข้มกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ เป็นกุหลาบแบบเข้มๆเหมือน Idôle นะ แล้วก็ตัว Idôle เองเนี่ยมันจะมีความฉ่ำนะครับของ fruity จากตัวแพรลูกแพรนะ ตัวนี้เนี่ยเบอร์กามอตเนี่ยก็ไม่ได้ดูฉ่ำอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้มีความออกแนวแบบกลิ่นหวานๆจากวานิลาขึ้นมากับตัวมะพร้าวหรือ coconut นะครับ coconut ในที่นี้เนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าเป็น coconut ที่ไม่ใช่เป็น coconut แบบแห้งๆหรือว่า dry scent ด้วยนะ เป็น กลิ่นแบบ เป็น coconut ที่มีความออกแนว creamy เบาๆนะครับ คือมันยังไม่ถึง เป็นกลิ่นแบบมันยังไม่ขนาดแบบกลิ่นกัวมองนะ คือไม่ใช่เป็นแบบของกินอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีวานิลาเข้ามาด้วยก็ตาม กลิ่นมีความเป็น feminine นะครับ เป็นกลิ่นแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงสวยๆแบบแต่งตัวแบบ อ่าแต่งตัวแบบนุดๆหน่อยอะนะ คือ ก็ตามกลิ่นตามชื่อกลิ่นของมันเลยอะนะครับ มีความยั่วเซ็กซี่เบาๆอะนะ ก็คือถ้าให้ พูดโดยองค์รวมนะครับ ตอนเปิดเนี่ยจะมีความเป็นกุหลาบ เป็นกลิ่นกุหลาบที่ แทรกขึ้นมาเบาๆนะครับ อารมณ์จะออกแนวคล้ายๆกับ Idôle แต่ Idôle เนี่ยกลิ่นกุหลาบกับ กลิ่นพวก floral จะเข้มกว่า ตัวนี้จะออกแนวอ่อนกว่านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Idôle มันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบ fruity ฉ่ำๆใช่ไหมตัวนี้เนี่ยก็ถ้าจะถามว่าฉ่ำไหมเนี่ยก็ฉ่ำเหมือนกันแต่เป็นฉ่ำแบบ ฉ่ำแบบหวานๆของมะพร้าวครับที่มีความ creamy ซึ่ง Idôle มันไม่ได้ creamy Idôle มันเป็น fruity นะ วานิลาไม่ได้เป็นวานิลาแบบหนักๆแบบ หวานๆจัดๆอะไรขนาดนั้นด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมอ่ะชอบ เอ่อกลิ่นแบบ ออกแนวแบบ Idôle แต่คือคิดว่า Idôle มันเป็นแบบ กลิ่นแบบ กุหลาบหนักจนเกินไปหรือบางทีแบบมันดูแบบมันดูใสจนเกินไปอ่ะคืออยากได้กลิ่นอะไรที่มันแบบมาตัดกับความเป็นกุหลาบ ก็คือตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคือ มันเป็น มะพร้าวที่ ผมว่ามัน blend มาค่อนข้างดีนะครับคือปกติเนี่ย มะพร้าวในน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบค่อนข้างดูแห้งๆเนาะ dry scent อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้เนี่ย เหมือนมันเข้ามาแบบคือเขาเรียกว่าอะไรเขา blend เข้ามากันกับพอดีกับกลิ่นของความเป็น floral นะครับ หอมนะครับตัวนี้ แต่ว่าเนี่ยอย่างที่อย่างที่บอกครับ คือถ้าฉีดไปเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าที่ตัวกระดาษ tester เนี่ยจะมีสีแบบออกแนวแบบ เหลืองๆแดงๆเนาะติดอยู่อ่ะ คือ พยายามฉีดแบบไกลๆเสื้อผ้านะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าแบบสีขาวๆก็คือฉีดไกลๆหน่อยให้เป็นละอองละอองนะ ไม่งั้นก็คือแนะนำให้ฉีดไปที่ตัวเลยนะครับ ที่ผิวเลยจะดีที่สุด หอมครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจำได้ว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมไปดมที่เคาน์เตอร์รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหวานนะ หวานแบบ หวานเลยแหละ แต่พอได้มีโอกาสดม Idôle อ่ะ คือพอมาเทียบกันอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้น คืออารมณ์มันจะคล้ายๆกับ Idôle อย่างที่บอก แต่ว่า Idôle มันไม่มีความเป็นวานิลากับความเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างหวานๆแบบนี้ไง หอมนะครับตัวนี้แล้วก็ติดทนด้วยนะ ตัวนี้ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยอยู่ได้แน่นอนนะครับ ใส่ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับ ถ้ากลางวันเนี่ย เอ่อแนะนำว่า เบาสเปรย์หน่อยก็ดีนะ เพราะว่าความเป็น creamy หรือวานิลาเนี่ยก็ประมาณนึงนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ยฉีดไปได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร หอมดีอะคือ จำได้ว่าตัว original เขาก็หอมเหมือนกัน แต่ว่าตัว original เขาอะครับ ตัว La Nuit Trésor ปกติเนี่ย มันจะมีโน้ตของกาแฟด้วยอะตัวนั้นอะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอารมณ์แบบเหมือนกาแฟแบบ กรุ่นๆเบาๆ ขมๆเบาๆ แล้วก็ ทำให้ผมนึกถึง วาย เอส แอล Black Opium นะ ถ้าเป็นตัว original นะครับ แต่ว่า ความเป็นกาแฟไม่ได้หนักเท่ากับ Black Opium นะครับ แต่ณปัจจุบันมันก็หาไม่ได้แล้วไง คือพยายามไปหาตามเคาน์เตอร์ครับ อย่างที่บอกคือไม่มีแล้วอะนะ ตัวนี้เนี่ยตอนที่ไปดูเนี่ยเหลืออยู่แค่สองขวดด้วยมั้ง แล้วก็ได้มาขวดหนึ่งอะนะครับ เกือบจะไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาบอกว่าสินค้ามันมันหมดแล้วหมดเลยเงี้ย คือ มันทำให้ผมแบบรู้สึกว่าถ้าเวลาเราอยากได้อะไรอะคือซื้อเลยแล้วกัน คือ ถ้าเราพลาดแล้วอะมันอาจจะไม่ ไม่ไม่มีอีกแล้วอะคือถ้าเราแบบ อยากได้อะไรแล้วมันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเนาะ แล้วก็เราสามารถ support ได้ในตรงนี้คือแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ถ้าเราชอบอะไรประมาณนี้ เพราะว่าอย่างที่คือถ้ามัน discon แล้วคือจะไม่มีแล้วไง อืมก็หอมดีนะครับ สวยดีนะสำหรับขวดก็ดูสวยอะก็คือเป็นเพชรอะนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงเนี่ยตัวนี้เนี่ย เออไม่แน่ใจว่าถ้าคุณผู้ชมไปดูตามเพจนะครับ หรือตามพวกออนไลน์พวกเนี้ย เขาจะยังไม่อยู่หรือเปล่า แต่ก็ดูร้านที่ดูน่าเชื่อถือนะครับ แต่คิดว่า เคาน์เตอร์ตามห้างอ่ะไม่น่าจะมีแล้ว คือ คิดนะ คิดว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ผิดได้มาจาก Emporium นะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยลองลองไปก่อนก็ได้นะ แต่คือ คิดว่าไม่น่ามีแล้วแหละนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปอย่างที่บอกคือมันเหลือแค่สองขวดสุดท้ายแล้วละแล้วก็มันก็อยู่ในผมขวดนึงแล้วไง แล้วมันก็ผ่านมาเดือนกว่าแล้วอะมันน่าจะมีแบบคนแบบ ซื้อไปแล้วแหละนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ น้ำหอมมือสองนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยลองไปดูคลิปเก่าๆเนาะแล้วก็สนใจน้ำหอมตัวไหนเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับ ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ ส่วนน้ำหอมมือหนึ่งนะครับใน ไอ จี เนาะผมก็ ปัจจุบันก็ยัง ขายอยู่นะครับ ก็เข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะครับ Perfumery หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในใต้คลิปนะครับ ดูได้นะครับ เข้าไป กด ติดตามกด follow นะครับได้เลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ